ได้ได้ครับเดี๋ยว
เออ ใจ ขอบใจเลย
เป็นไงนะ เสียงช้างเปล่าใช่ค่ะ
ค่ะ
มาจากตรงนู้นเปล่า
ด้านบน เข้ามาจากในป่าจากนู่น
มามาช้างกี่ตัวครับ
เราดู เดี๋ยว
หนึ่งตัว
โซ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมกิตเคทีนะพี่ๆซึ่งวันนี้ผมก็มาในป่าเพียงคนเดียวนะก็ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องเนี้ย ก็ฝากพี่ๆอ่ะคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามแล้วก็ ระหว่างที่ดูคลิปผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คือวันนี้ผมจะเดินทางไป หาพระราชาเมืองลับแลนะเขา อ่า เขาต้องการมีธุระอะไรกับผมบางอย่างนะเขาบอกว่า เป็นธุระที่สำคัญยิ่งนักนะซึ่ง เอ่อเขาไม่เรียกผมเนี่ยเป็นเวลานานแล้วนะซึ่ง เขาเพิ่งจะมาเรียกผมเป็นวันนี้นะก็ผมก็เขาบอกให้มาช่วงมืดนะพี่ๆเพราะว่า ช่วงเช้าเนี่ยเขากลัวว่าจะมีคนมาเห็นนะ ซึ่งเขามาให้มาช่วงเมื่อมืดเนี่ยเพราะว่า อ่าธุระที่เขาจะบอกผมเนี่ยเป็น ไม่เออไม่ให้ใครรู้ห้ามให้ใครรู้นะเพราะว่า มันเป็น เกี่ยวกับในเมืองนะพี่ๆถ้าเกิดว่ามีคนรู้ไปเนี่ย มันจะเป็นผลเสียกับเขาด้วยนะก็เราไม่รอช้านะพี่ๆเดี๋ยว จะรีบเดินทางขึ้นไปหาเขาเลยนะเพราะว่าเขา เป็นธุระสำคัญมากก็ก่อนที่จะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้ เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะ แต่มัน อาจจะลำบากหน่อยพี่เนื่องจากว่า มันมืดนะ มันต้องหาทางเข้าเป็น ยากมาก เสียงจิ้งหรีดนี่คือ หู ดับได้เลยอะดังโคตรๆเลยพี่ๆตอนนี้ ดังมากเลยนะ ผมอาจจะเดินแบบ ติดติดขัดนะพี่ๆเพราะว่า ในตอนมืดเนี่ยผมหาทางไม่ค่อยเจอ น่าจะเป็นตรงจุดนี้นะที่ก็ <coughs> ที่เขานัดผมเอาไว้ ผมจำก้อนหินก้อนนี้ได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาจากตรงไหนกันแน่แล้วนี่แหละพี่ๆ งั้นเดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงก้อนหินก้อนนี้ก่อนนะ จะได้ รอเขามาเพราะไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนด้วย ครับก็ตอนนี้ผมนั่งรอเป็นเวลานานมากเลยนะ ก็พระราชาก็ยังไม่มาสักทีนะพี่ ยุงกัดไปหลาย หลายตัวเลย แต่ผม คิดว่าเขาคงจะไม่ผิดนัดกับผมแน่นอนนะตอนนี้ผมเปิดไฟสว่างเลย ถ้าเขามาจะได้รู้นะเนี่ยเปิดไว้สองลูกอะคือสว่างหมดเลยตรงที่ผม นั่งอยู่นะ อากาศนี้คือเย็นมากเลยนะพี่ๆในป่าเนี่ย แต่ผมไม่ใส่เสื้อกันหนาวเพราะว่า ไม่ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวเพราะว่าอันเนี้ยผม เดินทางมันร้อนนะพี่ๆทำให้เหงื่อมันแตกด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนด้วย เสียงจิ้งหรีดคือดังมากเลยนะพี่ เริ่มจะง่วงแล้วเนี่ย
เจ้าเจ้าเจ้า ใช่กินไหม
เฮ้ย พระชามาแล้วพี่พี่
เจ้าเจ้าใช่กินไหม
ใช่ครับ พระราชาสวัสดีครับ
อืม แล้วขอดูในกระเป๋าหน่อย ก่อน
ดูกระเป๋ากระเป๋าผมเหรอครับ
ใช่ดูความปลอดภัย
ผมหยิบกระเป๋าก่อน
แล้วมากับใครหรือเปล่า
มามาคนเดียวครับ นี่ครับ
เฮ้ย
ให้พระราชา เช็คของในกระเป๋าก่อนนะพี่
พระราชาจะต้องดูก่อน เพื่อความปลอดภัย
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เอาอะไรมาใช่ไหม
ไม่ได้เอามาครับเอามาแค่ของกินครับ เป็นเสบียง
อ๋อ อ๋อ เจ้าเจ้าน้องเกดมาเอาละมารับกระเป๋า แต่ช้าสิ
พระราชามีอะไรหรือเปล่าครับ
เจ้าน้องกิจแสดงรหัสสิ รหัสอะไร ที่บอกข้าบอกเจ้าไปแล้วอะ
รหัส ยืนยันตัวตนเอาเพื่อว่าเป็นผมจริงใช่ไหมครับ
ใช่
เขาให้รหัสผมมานะ อ่าพระราชาเขาบอก อันนี้ทำไมท่านถึงแต่งตัวแบบนี้มาครับหรือว่าเป็นการปลอมตัวมา
เป็นการปลอมตัว เพื่อให้ คนอื่นไม่รู้
อ๋อ อันนี้ท่านมาเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่น รู้ว่าเขาท่านเป็นพระราชานะ <coughs>
เจ้าน้องกิจแสดงรหัสให้ข้าสิ
ได้ครับ ท่องคูลง ใช่ไหมครับ
ใช่
รหัสก็คือเป็นภาษาของชาวเมืองนะพี่
ก็จำได้นี่ ที่ว่าลืมแล้ว ที่ข้ามาช้าคือ ในเมืองลับแลมันยุ่งยากเลยมาช้า
อ๋อ
เลยต้อง มากับสัตว์ เพื่อ ป้องกันดูแลตัวเอง
ท่านมากับอะไรนะครับ
สัตว์ สัตว์ในเมืองลับแลที่ พระราชา รับเลี้ยง
เป็นเป็น ชนเอ่อชนิดอะไรครับ
เป็นช้าง
ช้าง
ใช่
หรือเรียกอีกอย่างคือโคจสารใช่ไหมครับ
ใช่
แป๊บหนึ่งนะพี่พี่
เพื่อขี่หลังมัน
แป๊บหนึ่งนะครับท่านผมขอ วาง อุปกรณ์ของผมก่อน
แล้วเจ้าน้องกิจอ่ะ มีอะไรจะทำ ราชาไหม
ผมไม่มีข้อสงสัยใดๆแล้วครับ
โอเค แล้วมา ระวังด้วย ราชา ว่าน้องกิจ เป็นอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วงครับผมมาผมนี่มี มีดป้องกันตัว
แต่นานที่แล้ว ข้าขอบใจมากที่ช่วย ลูกข้า
เดี๋ยวเราคุยเป็นภาษาของทางเมืองของพระราชาดีกว่าเพราะว่า ถ้ามีคนผ่านมาแถวเนี้ย ผมกลัวว่าเขาจะ รู้เป็นภาษา อ่า นอกนอกเมืองนะ เดี๋ยวเราผมจะคุยภาษาในเมืองกับพระราชานะพี่พี่
ว่ามา
ไอโยนะ นะคือคุยช่องนะ เออ ในโลกนะคือคุยช่องนะจะใช้มา เมื่อมาลี เมื่อเชอแบบ ไต เด เจอนะ มาดองเท้าเน กุชง
เพื่อนนะเออ เออกระเพาะนะเนี่ย จับ ก็ เออคุบงละ นะ ฮะเนเน เน พวก他นะ เออกระเพาะเออ ค่ะ เน
พระราชาบอกว่า มีคนนะต้องการจะตัดผมพระราชานะอ่าไปทำของพวกหมอผีบางอย่างนะพี่ ซึ่ง พระราชาอยากให้ผม จับตัวไม้หน่อยนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะได้ไป เส้นหนึ่งนะแต่ว่ามันต้องการเป็นเอ่อก้อนนะพี่ๆ ก็ ยังดีที่พระราชาอ่ายังไหวตัวทัน ซึ่งไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรบ้างนะ อยากพระราชาอยากให้ผมตามตัวโดยด่วนนะซึ่ง เขาไม่อยากให้เรื่องนี้ ในเอ่อในเมืองลับแลรู้นะเพราะว่า มันจะรู้เยอะไม่ได้นะมันเป็น
ข้าอยากให้เจ้าน้องจิตอะจับ คนกระเพาะให้เยอะเสีย
ได้ได้ครับเดี๋ยว
เออ โอเค ขอบใจเลย
เป็นไง เสียงช้างเปล่าพระราชา
ใช่
มาจากตรงนู้นเปล่า
ด้านบน ข้ามาจากในป่าจากนู่น
มามาช้างกี่ตัวครับ
เราดู อยู่
หนึ่งตัว
โซ เยอะต้อง ลีต้องเอ่อกระเพาะ
พระ
เมื่อเยอะเยอะไล่เจอ
พระราชานำช้างมาตัวเดียวนะพี่ สักครู่นะ
อืมน่าไปแล้ว
แป๊บนึงนะพระราชา เห็นหรือเปล่า
มา
เมื่อกี้เหมือนมีแสงไฟมาจากตรงนู้นนะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ นี่เห็นไหม เห็นเปล่าพระราชา
เออ
แสงไฟใครวะ เดี๋ยวเราหนีก่อน เดี๋ยวเขารู้อีกว่าเรามา พระราชาไป
ใช่ครับ
อ้าวใช่ไม่ใช่ผมก็ได้ เดี๋ยวพระราชาเดินไม่ได้ ไป
เดี๋ยวก็เปิดเยอะเนี่ย เย็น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 
งั้นเดินได้เปล่าพระราชา
ได้ได้
อืมยัง ยังมีแสงไฟอยู่เลยนะ เราเดินหนีก่อน นี่ทางนี้ได้ป่ะ
นะ
นี่ข้างบนนี้
ได้ได้ เราช้า
เราต้องหนีก่อนนะพี่พี่
ไม่รู้แล้ว ข้าต้องเดินและ ไม้แข็งข้า มาด้วยเจ้าน้องจิต ตามมา เดี๋ยว คนเห็นกระเพาเออเออเออเป็น โลเออ กระเพาเออเนม
นี่เข้าไปทางนี้ได้พระราชา ครับตอนนี้เราก็วิ่งออกมาไกลมากเลยนะผมกับพระราชาเนี่ยออกมานะเพราะว่า เหมือนว่าจะมีคนอยู่ตรงนู้น ฝั่งด้านล่างนะซึ่ง น่าจะเป็นคนหาเห็ดนะพี่ๆ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดขึ้นแล้วก็คนหาเห็ดเยอะ
เจ้าน้องกินมาหาข้าได้
เมื่อกี้พระราชาไม่ต้องสงสัยนะครับไม่ใช่เขาไม่ได้มากับผมนะ
อืม เจ้าน้องกินมาหาข้านะ
พระราชาเรียกว่า
ข้าจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ต้องต้องทำอะไรครับ
เข้ามาใกล้ๆ
โอเค
อืม อืม
พระราชา พระราชาบอกว่าเรื่องนี้เขาต้องพูดเบาๆนะเพราะว่า เขารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว คนหาเหตุเยอะไง นี่เขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาหาผมอีกรอบเดี๋ยวคืนนี้เขาจะต้องรีบกลับก่อนนะเพราะว่า รู้สึกว่า คนแถวน่าจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวเขาจะนัดผมอีกรอบหนึ่ง คือ อ่าช่วงมืดนี่แหละนะพี่ๆแต่ว่าเขาจะให้รหัสอื่นรหัสเปลี่ยนไปจากเดิมนะ ก็ ยังไงอะ ถ้า พรุ่งนี้เขาบอกว่า เขาจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเขาก็มาจริงๆเขาบอก เขาอาจจะตัดผมมาให้ผมด้วยเขาบอกว่าแต่ผมอะไม่เอานะ เขาบอกว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่า อ่า เขามาจริงๆนะพระราชาบอกว่าจะตัดผมให้ ผมอะ ส่วนหนึ่งนะแต่ผมไม่รับนะ ก็ถือว่า พระราชาก็คือ พระราชานะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้องมานะ พระราชาจะกลับยังครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแล้ว เดี๋ยวถ่ายกัน
ขอโทษนะเขา นี่เราเนี่ยมาเรียนอังเคิลในกระช่องเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะไปหาช้างก่อนนะกลับบ้าน
ช้างของท่านพระราชาอยู่ฝั่งไหนอะ
ฝั่งโน้น
ฝั่งโน้น
ใช่
ฝั่งโน้นนะพี่พี่ ท่านขี่ช้างมาจริงๆใช่ไหม
ใช่
อืม
ข้าต้องต้องรีบกลับ
แล้วท่านจะกลับยังไง
ก็
เนี่ยมาลองมือ
เดี๋ยวจะลองมือ
คืออะไรนะพระราชา
คือให้จากตรงนี้
เป็นกลับทางลัดใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ข้าดูไม่ปลอดภัยเพราะว่าคนมัน หา คือ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเออถ่ายไง
พระราชายังเยอะแบบเขาพูดภาษา นอกก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอาจจะขอโทษพี่ๆแล้วกันนะเพราะว่า เขาไม่ใช่คน นอกนะแต่ว่าเขาก็เรียนรู้ จาก บางมีคนไปสอนนะเป็นอาจารย์บาง อาจารย์แบบทางด้านภาษานะ เดี๋ยวมาไทยแล้ว
เจอไทยก็ เจอไทยหรอก เนี่ย เจ้าหน้าที่จะไทยใจ อืมเออเมื่อไหร่
เฮ้ย พระชากลับไปเร็วมาก เฮ้ย ได้ยินหรือเปล่าพี่ เสียงช้างร้องจากฝั่งนู้นอีกแล้ว แล้วเสียง ยังเสียงอยู่เลย
ไป
เฮ้ยเสียงพระราชาเนี่ยเหรอพี่พี่ เขาน่าจะกลับแล้วแหละ ยังมีเสียงช้างอยู่นะ ตรงนู้นน่ะ เราก็กลับกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปนอน กระต๊อบนะพี่พี่ คืนนี้ก็กลับไปนอนกระต๊อบดีกว่า เสียงหมาหอนฟังนะ หลังจากพระราชาไปเนี่ยหมาหอนเลยนะ ฟังดูดิ เฮ้ย มันผมได้ยินเสียงคนว่ะ แป๊บนึงนะ ใช่หรือเปล่าพี่นะ เห็นไฟเปล่า มีคนจริงนะ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะ อืม เหมือนคนหาเห็ดหรือเปล่า ใช่นะพี่ เขาขุดเห็นแน่เลย เรารีบไปกันดีกว่าโอเคครับลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ